สวัสดีค่ะ วันนี้กอกอนะคะ คุณป๋าเฟิร์สกังนะคะ คุณป๋าวิทออฟนะคะ <laughs> มีแต่หันวอกวอกกอกออีดักเฟิร์สกังนะคะ เพื่อนๆ อากาศดีมากนะคะ ลบลบ รอบที่สองแล้วนะคะ พาคุณป๋าเดินหน่อยนะคะ คุณป๋าหมูนี้ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ก็เลยพาเดินหน่อย นักกีฬานะคะ ทีมชาตินะคะ ทีมชาตินะคะ บ่ายโมงจะเข้าบ่ายสองแล้วนะคะ พี่น้อง สักครู่ละ ดิตัน โอเค เดินนะคะ เดินเพิ่งพาคุณมาดามออก หนึ่งรอบแต่เช้าแล้วนะคะ อันนี้รอบที่สองนะคะ พา คุณป๋าออกหน่อย เดินคนเดียวแกไม่เดินนะคะ แกขี้เกียจนะคะ ต้องมีเพื่อนเดินนะคะ สักครู่ละ โรงเรียนนะคะ คุณป้าเหนื่อยแล้ว ต้องเดินเดินเป็นเพื่อนกันนะคะ มีเพื่อนคุยหน่อย เผื่อเป็นลมก็จะได้ช่วยกันนะคะ เดินไปเดินมาได้ห้าพัน เดินไปเดินมาเผื่อได้ห้าพันนะคะ ถึงแล้วนะคะ บอยโซนะคะ ปั๊มน้ำมันแล้วนะคะเพื่อนๆนะคอมแอด เป็นวีโกดิเก มันอยู่โอเค บอส มีนี่ มีนี่ฮะ โอเคคอมเมนี่ บูแช โอเคนะคะ บรรยากาศดีดีพี่น้องมือนี่ มีเพื่อนเดินนะคะ เมนี่นะคะในห้างนะคะ อันนี้บายาโซนะคะ เดินห้านาทีก็ถึงนะคะ จากบ้านมาดามมานะคะ ทางลัดนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆอยู่นี่นะคะ คุณพี่จินตนาค่ะ เดินเดินนะคะ โอเคเป็นซิต้าเลย
Nei, nei, nei. Gå på sida her, sier jeg.
โอเค นะคะ คุณป๋าเดินนะคะ วันแรกของคุณป๋านะคะ แกเหนื่อยหน่อยนะคะ <laughs> มาดาม มาดามทุกวันนะคะ หมู่นี้มาดามก็จะเทนเทนนะคะ ออกกำลังกายให้ตัวเองนะคะ สุขภาพซื้อหากันไม่ได้นะคะ ต้องทำเองนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูสิตันเวียคอมมาละฮะ ห้างนะคะ ห้างลิเกนะคะ แล้วก็ปั๊มน้ำมันนะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะ เดินเดินนะคะ คุณป๋าเหนื่อยนะคะ ถึงปั๊มน้ำมันแล้วนะคะ อาวิทนะคะ อันนี้สี่แยกนะคะ สี่แยกห้างนะคะ ห้างลิเกนะคะ แล้วก็บังนะคะ สปาระบังนะคะ นะ
Faen,
นะ
ikke lov å sitte her.
นะ you can go sitta
Ikke lov å sitte her, sier jeg.
Jeg vet sitta her อ่ะ
Det er ikke lov. Det er ikke lov å sitte.
ไหนอีกฮะ and and สมัสคูละฮาพัด for sitta โอเค โอเคนะคะ ตรงนี้นะคะ บ๊ายบาย